พี่น้องมากินข้าวแรกน้ำแม่หมอนเด้อแกงไก่ใส่ปีเด้อพี่น้อง แล้วก็ทอดตีนไก่
ใส่กระเจียวพร้อม
แจ่วหมักโม่หวานพี่น้อง กินข้าวแรงกันเด้อ
สบายดี
สบาย
สบายดีพี่
พี่น้อง
ดีพี่น้อง
น้อง กินข้าวแรงกันเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมื่อทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ มาเด้อกินข้าวกันเด้อหมู่เพื่อนทั้งเมืองนอก แล้วก็เพื่อนทางเมืองไทย ของเต็งเด้อเฮ้ย มาเด้อซาลี่เม็กกี้ คิม ของเกิดด้วยล่ะเด้อโนด เออซ้อนเออเป้าทำน้องเด้อมามา
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อ
ทำกันเด้อ
พี่น้องมากินข้าวกับน้องจอยเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงทางลาวทางไทยทางต่างประเทศ
มือนี่เนาะเดี๋ยว
มันมีสะใภ้หลานให้ลูก
สีสะไพรได้มือนี้ได้ สีสะไพรเด้อพี่น้องเด้อ น้องเอมาแล้วพี่น้องน้องเอมาแล้วเด้อนี่เด้อน้องเอมาแล้วเด้อ สามพันห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อน้องเอมาแล้วเด้อนี่เด้อ สามพันห้าร้อยบาท เพิ่นผาก มาให้ ให้น้องคิงให้ติดน้องคิงเพิ่นห้าร้อยบาท เอาคิงหาร้อยบาทเก็บไปได้
ขอบใจเด้อ ได้แล้วนี่เงินเลยซื้อกิน
ขอบใจใครขอบใจเด้อ
อ้าว
ใจแม่เอ
ขอบใจ
เอาขอบใจพี่เอปีหนาไปพูดขอบใจพี่เอ
โอ้ยปินไปหน้ากล้องพุ่นโลก
น่าใส่กล้อง
ขอบใจเด้อพี่เอนี่ได้เด้อมาสิเออเห็นได้ละเออว่าได้ไหมเออ
เอาได้แม่ลูกว่าได้แม่ บอกกับพี่เขาได้แม่
ว่าได้ไหมลูก
ว่าได้แม่
พี่เอได้เด้อเด้อนี่หาร้อยเด้อคิงได้เด้อมาสิอ่านั่นน่ะ
ว่าได้แม่ลูกว่าลูก
เห็นเลยว่าน่ะเออ
เอาอีกจากสองสามคำอีกลูก ให้พี่เพิ่นดีใจแล้วลูก
ได้ น้องยังแบบนี้น้องก็อายเลยเอเอ้ยตายเลย
<laughs> เอาก็ขอบ
บัดเมื่อคืนนี่คือล่มกันคัก
เนาะคือแต่เรารู้ว่าคนตื้นตันบ่หรือบ่ใดๆอ้าวขอบใจ
เออ เออ เมื่อคืนนี่มันล่มกับเอื้อยเพิ่นคักเท่าได้ล่มเอื้อยเอเพิ่นน่ะนี่ไปขี้อายบัดนี้ <laughs> อันนี้สองพันบาทคือให้นางจ้อยเด้ออาจ้อย
พี่เอมาแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเลยที่เอาเงินมาให้น้องซื้ออยู่ซื้อกิน ให้แม่ ขอบใจหลายๆ มีแต่เรื่องตื้นตื้นตันใจจนใจว่าบ่ออก ใจบ่เคยได้โอกาสนี้ขอบใจหลายๆ
อืม
เงินสองพันนี่หันเอื้อยเอเจ้าให้
ขอบใจเด้อเนาะอันลูกเอ้ยที่ฝากเงินมาให้แม่เฮ็ดบ้านสร้างบ้าน
อืม เออ บ่แม่นได้สามารถตั้งห้าได้อันให้เงินซื้อกิน
อืม
ให้เงิน
ซื้อยากได้หั่น
ซื้อกินซื้ออยาก แม่ก็บ่เคยได้แม่
สร้างบ้านหั่น ผู้ใหญ่ใจดีเว้าได้บอกอืม
แม่บ่เคยได้ แม่ละตื้นตันใจ เว้าบ่ได้เว้าบ่ออก หาก็เว้าได้นี่แล้ว
ลืม ลืมข้าวพี่น้องเอ้ยอืมอัน
ลืมข่าว
ผู้ใหญ่ใจด
ผู้ใหีญ่ใจดีขอบใจเลย
เออที่ผากซื้อเฮ็ดที่เฮือนน่ะ
ที่เฮ็ดบ้านหั่นผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาเฮ็ดบ้าน
เออ เออ เออไว้พรเพิ่น
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
ไว้พรเพิ่น
ได้ได้ เฮ็ดได้หลายๆเฮ็ดหยังก็ให้อยู่ดีมีแฮง อายุขวัญอายุอะไร
มันมันก็เยิน
อายุมั่นขวัญยืนเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
เขินพี่น้องเว้าบ่เป็นบ่เป็นเว้าจะเสียจะได้เนาะตื้นตันใจแต่เกิดเป็นตัวคนมาก็บ่เคยมีผู้ใดให้เงิน เออบ่เคยมีไผให้แบบนี้ ก็เลยดีใจก็ คือว่าเนาะความดีใจก็พาให้น้ำตาไหลเนาะอันนี้ก็ได้ เสียใจก็ ให้ดีใจก็ให้เนาะพี่น้องเนาะ อืม อันนี้ก็แม่มอนพันหนึ่ง ลูกเอให้ ขอบใจเด้อลูกเด้อขอบมกขอบใจทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ซอยเหลือครอบครัวแม่เด้อล่ะเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น
กินได้เฮา
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเด้อให้เจ้าสร้างลูกพุกขึ้นให้เจ้าได้หลายกว่าเก่าเด้อนางเด้อ แม่ขอบใจหลายๆสองเทื่อนี่แหละเด้ออันลูกเอผากให้แม่มอนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตอนนั้นเอบ่ให้ออก อืมเอบ่ให้ออกซื้อ บ้านนี้เพิ่นอนุญาตให้แม่มอนออกสื่อแล้วสุดก่อนวันที่หนึ่งเมื่อกี้นี่น่ะเอผากให้แม่มอนสี่พันบาท ให้นางหลาพันบาทแม่มอนสามพันบาท วันที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้กับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่สิบ
วันที่แปดที่เก้าบ่หรือที่
ที่เก้าหรือที่สิบมื้อนี้
ที่สิบมื้อนี่
ที่สิบถือว่าสิบมื้อนี้ สิบมื้อแล้วมาฝากให้อีกสามพันห้า
นะ
สามพันห้าแหละ ให้น้องเพิ่น นางคิงน่ะ ห้าร้อยบาท ให้นางจ้อยสองพันบาทให้ซื้อผ้าขนหนูให้ซื้อแฟบสบู่ของใส่ในเฮือนในซ่านที่ว่าบ่มีใส่นะพี่น้อง อืมที่ว่าสองพันบาทนี่ เอ๊ะเพิ่นแนะนำแนะนั่นให้ใส่ให้ซื้อผ้าขนหนูซื้อแฟบซื้อสบู่ยาบอกสีฟันนั่นแหละของใส่ในเฮือนแหละเพราะว่าบ่มีบ่มีหยังจักอย่างในเฮือนก็มีแต่มาใส่น้ำแม่มอนนี่ล่ะ อืมเพิ่นให้อันนี้ก็เพิ่นให้แม่ซื้อกินซื้อยาเพราะว่าเพิ่นให้แม่แล้วเมื่อกี้นี่สามพันแล้ว <laughs> บัดนี้เพิ่นให้แม่พันหนึ่ง
อืม
<laughs> ขอบใจเด้อลูกเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อขอบมุกขอบใจ
แซ่บเนาะใครว่าเป็นคนมักหรือว่าคืออร่อยแท้
มามากินข้าวนำกันเด้อเอเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
มาแล้วพี่เอน้องก็ตื่นตันใจหลายจนเอิ้นบ่ออก ดีใจ ดีใจหลายก็ตัน
ดีใจ บ่เคย
เสียใจหลายก็ไห้ดีใจหลายก็ไห้ ญ้อนว่าบ่เคยได้บ่มีโอกาส
บ่เคยได้บ่มีไผให้
โอกาสน้อย
มีใครให้ ความดีใจเนาะจักสิได้ใด คนเฮาน่ะจังซี่แหละ
อืมน้องมาลูกน้ำจิ้มนะ
แม่มอนก็ดีใจคือกันแหละ
แซ่บได้
หมักจิ้ม
แต่ก็อดไปก่อนเนาะ ดีใจความดีใจแต่ก็บ่อยากยอมให้น้ำตาออกเพราะว่าแม่มอนน้ำตาออกหลายแล้ว อืมทุกสิ่งทุกอย่างขอบมุกขอบใจ ที่ผ่านมากับพี่น้องก็เคยฮู้เนาะในใดก็ถือว่า จบไปเนาะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบัดนี้หั้นนะหักกันแพงกัน สงสารกันซอยเหลือกันทุกสิ่งทุกอย่างอืมเอ๊ะเพิ่นก็ ขอโทษแม่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอืมเพิ่นก็มาหักมาแพงแม่โทรคุยกันคุมื้อพี่น้องเอ้ย อืมกับน้องเอเนี่ยให้กำลังใจแม่เมื่อ ขอบใจเด้อล่ะเด้อลูกเด้อขอบใจหลายเด้อ มากินข้าวนำกันบัดนี้ เป็นยังไงแกง
แซ่บ
ป้าจักปีแล้วก็บ่ได้กินแกงไก่ใส่หมักปีเนี่ย
แม่หนูแม่
โอ้ยเขาบ่ได้กินหลายปีได้เขาบ่ได้กินแกงไก่ใส่หมักปีเนี่ย
เราก็ว่าหลายเดือนอยู่จ้ะเขาก็
ตะกี้นั่นเขามักกินมักกินเลย
อืมแซ่บ
ไปอยู่กับพ่อกับแม่
มุกเนาะแม่เนาะมุกไก่
อืม
มุก
มกใส่ไก่หมักปีนมกใส่หนู แซ่บ ดีใจบ่
ดีใจจนสั่น บ่เคยได้จนสั่นแบบ บ่เคยมีโอกาสแบบเอา คนเอาเงินมาให้ บ่เคยเห็นคนที่ว่าใจดีกับจ้อยแต่จ้อยเกิดมาแต่น้องจ้อยเกิดมาบ่เคยมีไผใจดีมีแต่ป้าเก็บมาเลี้ยง เอื้อยเพิ่น เก็บมาเลี้ยง มาเบิ่งมาแยงแหละพี่น้องเอ้ย
ตูเพิ่นเพื่อนน้อยเพิ่นก็ทาเบิ่งมื้ออื่นเพิ่นแล้วสิถึงขั้นได้พี่น้องติดตามเบิ่งอีเด้อมื้ออื่นเด้อเพื่อนน้อยเพิ่น
ที่ผ่านมาจ้อยก็อยู่โต๊ะคนเดียว หาเลี้ยงแม่ จ้อยก็พยายามสู้ทุกอย่างนั่นแหละ ก็ แบบแบ่งเวลาบ้างมาหาแม่บ้างไปเฮ็ดงานบ้างแบบนี้ แต่ก่อนจ้อยก็บ่ได้อยู่เป็นปกติ
เรื่อย คือดีดีงาม อืม
อยู่ตารางผ้าหนึ่งต่างหากพี่น้อง
เซลเซลอยู่ตารางกะ
ล้างกล้องทางตารางค่ะ ไอ้เบิ้ลนางน้อย แล้วก็เบาลอยอยู่ตารางค่ะแล้วก็นางน้อยหนึ่งอยู่สองน้อยอยู่ตารางค่ะ นางน้อยคนนางกินข้าวปุ้นน้ำมือมือเว้นนี่แล้ว น้องของนางตูเพื่อนไก่นี่แหละ คือเพิ่นมันเพิ่นบอกเขากล้องน้ำ เพิ่นกินข้าวอยู่ตารางแบ่งให้เพิ่นผ้าหนึ่ง ผู้เอื้อยมาขายโรตีเอื้อยนางน้อยนะ นางตูนมาขายโรตียังเพิ่นมา แซ่บบ้านนะคะ
โอ้แซ่บแล้วเนาะ
แม่นบ่เบิ่งกินบ่
อืม
กินไก่
คนมักก็อร่อยแหละ
คนมักกับคนงามซ้ำ
อืม
อ่ะ
คนงามมักไว้ให้ น้องเป็นคนทอดถา
ขาดแต่ช็อตหอยลงน้ำอีกแล้วจังแซ่บ
เอาผัดหอยแม่นเลยปะว่าแต่สวนหา
เอาเอามือเฮือนบ่ได้มาปุ่นได้อยู่ปุ่นได้
อืมอยู่เพื่อนเจ้าคน
อ่า
เต็มอยู่แต่ช่วงเห็ดกินตอนเหลือกแล้ว
เออคนเมื่อปู กินอันนี้แหละมันจังแซ่บ
เจ้าคือหมักแห้งตีนไก่บ้าน ชิ้นไก่บ่กินที่องค์มันในในตักให้นี่ไม่เห็นให้เจ้าต่างหาก
อ๋อแหนโลดมันอยากแหนกะ
มาหมักตีนบ่บ้าน
เออ อืม อืม
เล่ไปตีน
อืม
ต้องข้างหน้าลูกเก่า
อืม
ชื่อตีนนี่มากินแบบนั้น
มันหนักแล้วยังเขาซื้อมาหามัน หมักอะไรอยู่ มาเด้อเป็นลูกกับพ่อกินกันเด้อกินกันมั้ย กินกัน เออพ่อกับลูกกันกินกันโลดกินนะ
มีเต้นทำแบบ
อืมกินก่อน มะม่วงแก้ว
ของกินดินนี่ในของกินกับเขา
อืม
ตีนมัน
อืมกินดิน
ไม่ว่าไม่ว่าแก้มเด้ไม่ว่ากับแก้มเนี่ยว่ะ
อืม
ไปให้เขาแก้มเดียว อยากกินข้าวแห้งหรือกินจำหมกปลาอืม
หมกปลาหรือหมกปลาขอ
อืม ป้าจะได้เหมือนจ้ะ
อืม
โลเท่าหาพันปีกไก่
อืม
หาตัวเจ็ดมือ มา ไปนั่งดิ
น้ำกินเลยบ่
ไปนั่ง
ข้างหลังเลย
อ่ะ จอกแก้วมีอ่ะจอกแก้วมาให้หน่อย
นั่ง กินน้ำลายก็เอออิ่ม
ว่าจอก
โอ้อย่าเอาจอกงามเนาะมันว่างามกันเนาะอืม
คนงามก็ต้องกินจอกงามแหละใครสิใครสิกินจอกขี้ไล่
คนงามกินเจ้างาม
คนงามต้องกินจอกงามนะพี่น้อง
คนขี้ไล่กินเจ้าขี้ไล่งามเจ้างาม ปวดเขาเลยว่ะ
งามสำเถาสาวไม่ห่างแก่นะพี่น้องเนาะ
ลาใช่ไหม
พอแล้ววะ
อ่าคลิปนี้ก็แม่มดลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องน้องนำคิงยายหมอนเด้อแล้วก็อย่าลืมผากช่อง
อืม อืม
สาลีตาแว่นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากฮู้หยังข้อมูลหยังเขาเบิ่งช่องสาลีตาแว่นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผากช่องยายสอนพาเพลินเด้อ อยากฮู้หยังคือเขาไปเบิ่งช่องยายสอนพาเพลินแล้วก็ สาลีตาแว่นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผากส่องเสาเนื้อกินแซ่บ เด้อพี่น้องเด้อ บาย
บ๊ายบายบาย